สวัสดีครับ วันนี้กลับมาเจอกับผมกัน gunnie mystic ในเกม Strike Force Hero นั่นเองนะครับ เย้ อาจจะมีเสียงฮัดชิวหรือ กลืนเสลดลงไปหน่อยก็ขออภัยด้วยละกันนะครับ และโอกาสดีมากๆเลยนะครับ ที่ ช่อง Channel gunnie Mysatic มียอดผู้ติดตามครบ เก้าสิบ เก้าสิบ Subscriber แล้ว และห่างหายจากการเล่นเกมนี้ไปนานพอสมควรเลย ได้สองสัปดาห์เต็มๆแล้วด้วยนะครับ เราจะมาเล่นกันให้จบไปเลยนะ เราค้างไว้ที่ stage ห้าใช่ไหม คลิปที่แล้วของเกมนี้นะ เราจะมาต่อที่ Village Night นะครับ เป็นโหมด Domination เราจะใช้ทศนะครับ โอเค The Sure ไป
All right, men, let's spread out and find all those plants.
ผมอาจจะไม่มีเสียงพากย์หน่อยนะครับ เพราะว่าผมเจ็บคอเนาะ
Sir, I think I heard something.
ผมอาจขอ ผมอาจจะไม่ขออนุญาตพากย์นะครับ
Stay alert.
เพราะว่า
Remember, our priority, those plants.
เจ็บคอครับ แล้วโชคร้ายก็คือผมติดโควิดครับทุกคน ผมก็เลยต้องมาอาศัยแยกห้องอยู่คนเดียวเลย แล้วก็เป็นโอกาสอันดีมากๆเลยนะครับ ที่เราจะแคสเกมเนาะ เพราะว่ามันจะได้เก็บเสียงทั้งหมดด้วยนะครับ แล้วก็เก็บเสียงคนพากย์ด้วยเนาะ โดนโบก นี่คืออ่ะ โดนโบกแล้ว ปืนที่ผมใช้เป็นปืนดราก้อน อุ้ย นี่นี่ มัน มันตุ๋ยหลัง ตุ๋ยหลัง เดี๋ยวเธอ แน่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  พลังเกราะช่วยเหลือทุกคน โอเค ขอชาร์จกระสุนก่อน โอเค ลุย เฮ้ย อะไรอ่ะ อืม อ๋อ เสียงปืนเนี้ย ไม่ใช่ฝั่งเราแน่นอน เพราะฝั่งเราใช้คนละปืน เฮ้ย โอ้โห ยึดต่อหน้าเลยนะ หน้าด้านกันไปเปล่า ยึดต่อหน้าเลย อุ๊ย อุ๊ย โอเค มี มีค้างเล็กหน่อยนะครับ โอ้โห ใช้ปืนระเบิดเหรอจ๊ะ เออ ท่อนปืนเลิศ แนะ โอเค เฮ้ย อะไรเนี่ยฮะ เฮ้ย อะไรเนี่ยฮะ เอ้า ใช้ปืนเหมือนกันกับเราเลย ใช้ปืนเหมือนกันเลย โอเค แกทำงานให้ใคร อ๋อ อย่าฆ่าผมเลย มันมีโรงงานแห่งหนึ่งที่ผมร่วมงานด้วย โอ้ The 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 Cure ไปแล้วนะ ต่อไปเป็น Front Dry Aberration นะครับ ก็คือเราจะต้องหาข้อมูลเกี่ยวกับฝั่งตรงข้ามว่าเป็นฝั่งตรงข้ามมีชื่อว่าอะไรนะครับ ทำไมถึงมาก่อกวน ก่อกวนชาวบ้านชาวเมืองเนาะ ไป
It's time to find out who these guys are. Gather as much intel as you can.
อุ้ยโดนดัก โอเค
Analyze some of the info.
ในชื่อกลุ่มมันเขียนว่า Go Globex
Move it.
Globex
Seven.
ฉันไม่ค่อยชอบการออกสำเนียงนี้เท่าไหร่อะนะ เฮ้ย เนียนเหลือเกิน แน่แน่แน่โอ้โหหัวขาดเออมาเลยโทษ โทษ โทษ number one เพราะว่าตัวตัวละครที่เราเป็นเป็นโทษเหมือนกันนะ อ้าว โดนฆ่าตัวตายซะงั้น โอ้โห โอ้ลาโกเบแกพบแกพวกแกมาสิ งั้นเช้าฉันเข้าไปก่อนแล้วนะวู้อ้าว บูน ฉันทิ้งนายฉันขอโทษ เอ๊ะ อันไหนว่า Memo to Soldiers Evil องค์กรประหลาดนี้ จะเข้าบุกเกาะแห่งนั้น ที่เราเคยไปช่วยนักนักวิทยาศาสตร์คนนั้น โอ้ Cabbage Dust
Ready for action! Won't know what hit. Lock and load.
รอบนี้ผมขอใช้ริกแล้วกันเนาะ Tripping Thunders Let's go เหล่า Globex เข้าบุกถึงเกาะแห่งนั้นแล้ว โอ้
We have to stop Globex. We need that cure.
ดูดิ <laughs> เช็คคนละปืนกันเลย เฮ้ย สวัสดี เออ แกโดนนะ เอือ โอเค ขอฉกก่อนละกัน <laughs> วิว ตาตา minigun ไม่ได้หรอกโว้ย บอกเลยว่า minigun นะของดีวุ้ย โอ้ อือหือ ประมาทไปนิดหน่อย มัวแต่ดูนาทีที่กล้อง กล้องที่ผมอัดเนี่ยเป็นกล้องโทรศัพท์ เป็นกล้องโทรศัพท์นะครับ <laughs> บอกเลยว่ามันจะอัดได้แค่ไม่เกินสิบนาที ไม่เกินสิบนาทีนิดๆนะครับ ผมต้องรีบอัดให้จบ อ้าว มีคนช่วยจบให้ thank you นะ เราบอด โอ้ hide and seek hide and seek hide and seek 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 <laughs>
Lock and load.
เอากับเอากับดักระเบิดไปใช้ละกัน เพราะว่าในห้องวิทยาศาสตร์มันมันไม่รับ skill ระเบิด Hide and seek let's go บอกเลยว่าอันนี้ยาก เฮ้ย <laughs>
What? Did you just say brains?
เป็นซอมบี้ใช่ไหม โอ้ย นี่นี่ แกโดนแน่ แกลงมาเมื่อไหร่แกตุยเมื่อนั้นนะจ๊ะ อู้ เดสมอเล่ อือหือเออเฮอ หวัดดีจ้า แห่ แก แกเดินมาเมื่อไหร่แกตุยนะจ๊ะ เจ้าซอมบี้จ๋า นี่นี่ วางไว้ที่จุดเอ แน่ เนียนเหลือเกินนะ เจ้าซอมบี้ริก อ๋อ นั่งยองๆ ไอ ไอปืนระเบิดเนี่ยมันมีข้อเสียนิดนึงตรงที่ว่าถ้าศัตรูเดินยองๆ มันจะมันจะไม่ระเบิดนะ เฮ้ย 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 จุด A จะสองจุดแล้วเฮ้ย อ๋อ บูขอบใจนะ แน่ เออ นี่นี่ <laughs> วางเสริมอีก แหมนั่งยองๆพวกนี้มันเก่ง อุ้ย โอ้โห ตายคาที่ ไปไหน โอเค แน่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 ยิงอะไรอ่ะ ยิงอะไรอ่ะ <laughs> บูม นี่ นี่เนี่ยแกลงมาเมื่อไหร่แกตุยเมื่อนั้น เอ้าไม่ตายด้วยอีอ้วน ถึกจริงอะไรจริงเนาะ อีอ้วนอีอ้อยเออ เย้ครบร้อยแล้วแต่โอ้โหแล้วค่าเยอะ